สำหรับใครที่ชอบกินลูกตาลเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเห็นคลิปนี้เนี่ย ต้องน้ำลายสอกันบ้างแหละ พี่ชายท่านนี้เนี่ยขนลูกตาลมาขายแบบเต็มคันรถแบบนี้กันเลยทีเดียวนะ แล้วฝีมือการ ปอกเอาเนื้อของลูกตาลของพี่แกเนี่ยก็ ถือว่าหาตัวจับได้ยากกันเลยทีเดียวนะ แกใช้มีดที่ทรงพลังของแกเนี่ย ตัดได้อย่างง่ายดายแบบนี้กันเลยทีเดียวนะ เห็นไหมเนี่ยโอ้ ถือว่าใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมีดบังตอกันเลยทีเดียวเขาเรียกบังตอไม่น่าใช่บังตอนะ น่าจะเป็นมีดแบบตะขอตะขอหน่อยนะโอ้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นการแกะแล้วเนี่ยพี่แกใช้แบบว่ามีดค่อยๆแกะออกมาทีละ ชิ้นนะ ลูกตาลก็จะมีอยู่ประมาณ3ชิ้นต่อ1ลูกนะ เท่าที่ฉันเคยเห็นเนี่ยโอ้สำหรับใครที่ชอบกินลูกตาลเนี่ย ต้องหิวอย่างแน่นอน โอ้ my god.